วันนี้ก็มาสรุปเนื้อเรื่องกัน ตาแก่ พวกท่านเป็นใครกัน เหอ ตาแก่เหรอ เจ้าตื่นแล้วเหรอ ดูเหมือนพวกเราจะถูกด่าหลังจากที่ช่วยชีวิตเขาไว้นะ ช่วยชีวิต เอ๋ ตอนนั้นเราถูกเสือคาบกินนี่ ฮะ บาดแผลถูกรักษาหมดแล้ว เสือล่ะ เจ้าฆ่ามันแล้ว เจ้าจำไม่ได้เหรอ ฮิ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  เจ้ามีชื่อไหม หมุย หมุยหรือ ช่างเป็นชื่อที่ดี เจ้ารอดชีวิตได้ดี สมกับชื่อของเจ้าจริงๆ เอ๋ หรือพวกข้าจะสะกดพลังงานจิตสังหารโดยกำเนิดไว้ไม่ได้กัน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นพวกตาแก่ พวกเขาเป็นใครกัน พวกเขาอาศัยอยู่ในภูเขางั้นเหรอ อี เกิดจะหิวขึ้นมาละสิเรา ตอนที9 เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูเหมือนข้าจะต้องสลบไปนานมากแน่ๆ เฮ้ อันนั้นกระต่ายนี่ อย่าหนีนะ เฮ้ อย่านะ เอ๋ ฮิบ อุ๊ย โถ่เว้ย เมื่อกี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ข้าลอยมาไกลถึงขนาดนี้ เพียงแค่ก้าวเดียวเนี่ยนะ นี่มันบ้าอะไรกัน หรือข้าควรจะลองอีกรอบไหม ฮึบ ย่า เวละ ย่า ตึง โอ้ย เจ็บจัง เจ็บจัง เฮ้ แบบนี้ก็เจ๋งสิ ฮึ ย่า ดา สำเร็จ หนาวแล้วเรา โถ่เอ้ย ฮะ มีถ้ำนะ แก พวกท่านทำอะไรกับร่างกายของ แฮ่แฮ่แฮ่ เปียกไปทั้งตัวเลย หนาวจัง ท่าน อยู่ว่าท่านทำอะไรกับ เจ้าส่งเสียงดังซะ มันเจ็บเป็นบ้า อดทนไว้ แม้มัน เอ๋ อะ ทำไมท่านถึงตีข้ากัน ข้ารู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยและ ตอนนี้เจ้าดีขึ้นบ้างหรือยัง ดีขึ้นกับผีอะไร มันเป็นเพราะพลังของพวกข้าทั้งห้าคนได้ใส่เข้าเป็นตัวเจ้า พลัง มันเรียกว่าพลังภายใน มันเป็นพลังที่จะปกป้องเจ้าจากสิ่งกระตุ้นภายในและภายนอก เหมือนกับสิ่งที่มนุษย์ฝึกฝนและได้ความแข็งแกร่งทางร่างกายภาพ ก็เป็นเช่นเดียวกันกับพลังที่เสริมสร้างทำให้พลังภายในแข็งแกร่งจากแกนกลาง เพื่อที่จะทำได้ประดับประคองชีวิตของเจ้าพวกข้าไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องใส่พลังลงไปในตัวเจ้า ฮะ ข้าไม่ต้องการของอะไรแบบนั้น เอามันออกไปเถอะ มันเป็นไปไม่ได้ อะไรกัน มันไม่ใช่ข้าบอกแล้วเหรอว่าพวกข้าไม่มีทางเลือก งั้นข้าจะต้องเจ็บปวดไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ทำไมถึงต้องเป็นข้าด้วย ข้าไม่ต้องการมัน เอามันคืนไป ชิชิ ข้ารู้อยู่แล้วว่าไอ้เด็กนี่จะต้องพูดแบบนี้ ทำไมข้าถึงต้องให้พลังชีวิตกับเขาไปนะ เด็กน้อย พวกข้าจะทำอะไรกับพลังภายในที่ให้เจ้าไม่ได้หรอก แต่มันพอมีวิธีที่จะบรรเทาความเจ็บปวดออกไปได้สักเล็กน้อย นั่นก็คือการควบคุมพลังปราณ เอ๋ เจ้าจะต้องควบคุมพลังข้างในตัวเจ้าทีละเล็กทีละน้อย